สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปัน Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากสมาชิกทุกท่านฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เอ่อเวลาเรามี ข้อมูลดีๆ จะมาลงแบ่งปันก็จะได้แจ้งเตือน สมาชิกทุกท่านนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีสูตรหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเดินดีนะครับ เป็นสูตร ดับ แล้วก็นำมาเป็นเด่นนะครับ คัดเอาตัวที่ยังไม่ดับนะครับมาเป็นเด่นสองสูตรด้วยกันนะครับแยกออกเป็นสองสูตรด้วยกันนะครับ ดับดีนะครับสูตรแรกนี้ดับเป็น สิบปีนะครับสูตรแรกนี่ดับเป็นสิบปีเพราะว่า ปีหนึ่งมันจะมียี่สิบสี่งวดนะครับ ยี่สิบสี่งวดมันเดินมาประมาณสองร้อย สี่สิบ งวดอัพก็ ตีเป็นสิบปีนะครับ สิบปีสองร้อยสี่สิบกว่างวดบางบางสูตรก็สามร้อยก็มีนะครับแต่ว่าเอาเฉพาะที่มันเดิน แบบต่อเนื่องนะครับประมาณ สิบปีนะครับ ส่วนสูตรที่สองนี่ เดินอยู่ประมาณสองร้อยงวดนะครับเป็นดับแล้วก็นำมาจับเป็นเด่นนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปสำรวจดูสูตรกันก่อนเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออก หกศูนย์ สามนะครับ ออกหกศูนย์สาม ก็หลักร้อยก็ผ่านนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา เข้าไปที่เลขหกนะครับ เข้าไปที่เลขหกตัวชนนะครับ อันนี้สูตรที่สองนะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมา มารอดูงวดนี้นะครับงวดนี้เดี๋ยว แอดจะขึ้นให้ดูนะครับขึ้นสูตรให้ดูนะครับ ก็ไปชมสูตรงวดนี้กันเลยนะครับแอดจะขึ้นให้ดูนะครับ สูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งมีด้วยกันสี่สูตรนะครับอันนี้แอดใช้มา อา พอสมควรนะครับ สูตรสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ เป็นเลขดับนะครับเป็นเลขดับมีด้วยกันสี่สูตรนะครับ ก็แอดขึ้นให้ดูนะครับ สถิตินะครับงวดก็เราจะดูข้างหน้านะครับนะคือ รันมาได้กี่งวดกี่งวดแล้วก็ถูกผิดมันจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างแอด จะ ขึ้นให้ดูนะครับตามที่แอดขึ้นให้ดูนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับออกจากเลขดับนะครับเหลือเลขเด่นก็จะเป็นเลข สูตรที่หนึ่งนะครับ เลขสองเอ้ยเลขหนึ่งนะครับ เลขสองนะครับ เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะครับ เหลืออยู่หกตัวนะครับจากเลขดับนะครับ ต่อมาสูตรที่สองครับสูตรที่สองก็ขึ้นให้ดูเหมือน เดิมนะครับ สูตรที่สองนี่จะเดินอยู่ประมาณสองร้อยงวดอัพนะครับสองร้อยงวดอัพนะครับ ดูตรงไหนว่ามันสองร้อยกี่งวดกี่งวดดูตรงไหนว่ามันถูกผิดกี่งวดนี่แอดจะขึ้นให้ดูนะครับ ตามที่แอดขึ้นให้ดูนะครับ เหลือจากดับก็จะเป็น ตามสูตรนะครับ เหลือห้า เหลือหนึ่ง เหลือศูนย์ เหลือสองแล้วก็เจ็ดนะครับงวดนี้เหลือ จากดับก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เผื่อไว้ด้วยนะครับอันนี้สูตรที่สองผมเผื่อเปอร์เซ็นต์ไว้เผื่อมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับ ทีนี้มาดูตัวชนครับผมมาดูตัวชนว่ามีตัวไหนชนบ้างนะครับ ก็เริ่มจากศูนย์เลยนะครับที่น้อยที่สุด ศูนย์ไม่ชนนะครับมีชนหนึ่งนะครับ มีชนเลขหนึ่งนะครับเลขสองนะครับ เลขสองเลข ห้านะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือเป็นเลขเจ็ดนะครับ วันนี้ชน ทั้งหมดสี่ตัวนะครับคือเลขหนึ่งเลขสองเลขห้าเลขเจ็ดวางไว้ที่หลักร้อยนะครับ เสียง อาจจะ แตกๆนิดนึงนะครับพอดีไม่ค่อยสบายนิดนึง <laughs> ก็เลยมาทำคลิปให้ช้าไปนิดนึงนะครับ ทีนี้แอดก็จะนำมาเขียนลงในตาราง ตารางที่เราได้ทั้งร้อยสิบแล้วก็หน่วยแล้วนะครับเดี๋ยวแอดก็จะมาทำ ลงในตารางนะครับมาทำลงในตารางไว้นะครับ อันนี้คือตารางที่แอดเขียนลงไว้นะครับ ร้อยสิบหน่วยนะครับปักหลักร้อยสิบหน่วยงวดที่ผ่านมา ก็เข้านะครับนี่หลักร้อยเลขหก หลักสิบ หลักสิบเลขศูนย์เนาะ หลักหน่วยเลขสามนะครับงวดที่แล้วหกศูนย์สาม หกศูนย์สาม เสียดายอยู่ครับจัดหลักผิดไปหน่อยงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรเข้านะครับแต่ดึงตัวเลขผิด ที่ที่แอดสรุปให้งวดที่ผ่านมามีสองหกสามแปดหกสามที่แอดชอบแต่ว่ามันไม่เข้านะครับ มันผิดหลักนะครับมาผิดหลักมาดูงวดนี้ครับ หรือสมาชิกจะนำไป ลองจับเองนะครับ อลองไปคัดเองนะครับ แอดอาจจะ คัดผิดนะครับ สมาชิกก็ลองจับ เองครับมัน อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะไอ้นี่อย่างเดียวนะครับดวงเรา บางทีเลข ถูกเขาให้มาถูกอย่างนี้ บางคนก็ไปตัดออกก็มีนะครับตัวที่ถูก แอดเป็นประจำเลย <laughs> ดูงวดนี้ครับงวดนี้มีตัวเลข หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ หนึ่ง สองห้าเจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับวางไปที่หลักร้อยนะครับ ส่วนหลักสิบก็ตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวเลยคือเลขเก้านะครับ หลักสิบเลขเก้านะครับ คลิปที่แอดลงให้แล้วนะครับน่าจะ ไปย้อนดูได้นะครับ ส่วนหลักหน่วยงวดนี้ครับเหลือสี่ตัวก็คือสอง สี่ แปดแล้วก็เก้านะครับ ก็รอดูผลนะครับว่ามันจะเป็นยังไง มันจะมาตามนัดหรือเปล่าเพราะว่าแอดนัดไว้ให้แล้วนะครับ <laughs> ทีนี้แอดก็จะจับเป็นชุดสามตัวให้นะครับอ่ามันจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวแอด อาจจะ เขียนเป็นชุดสามตัวให้นะครับ แอดเขียนไว้แล้วนะครับ จับชุดสามตัวก็จะได้ประมาณนี้ครับมีหลักร้อยก็เลขหนึ่งเลขสองเลขห้าเลขเจ็ดนะครับ หลักสิบก็เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับงวดนี้เสียวมากเลย <laughs> เออ หลักหน่วยก็เหลือสี่ตัวจับชุดสามตัวบนได้ สิบหกนะครับสิบหกหางนะครับ อ่าคลิปนี้แอดจะยังไม่ตัดให้นะครับยังไม่คัดตัวเด่นแต่มีตัวชอบส่วนตัวอยู่ ประมาณ สี่ สี่ชุดนะครับก็คือหลักร้อยนะครับแอดชอบส่วนตัวคือเลข นี้นะครับหลักร้อยแอดจะวางไว้ที่เลขห้านะครับ ส่วนสมาชิก อ่า ก็ลองนำไปคัดดูอีกทีก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขสิบหกหางนี้ส่วนตัวแอดว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่เยอะถ้ามันออกมาตรงๆนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาหรือ ถ้าจะตัดเล่นแค่ สองตัวนะครับก็มีแค่สี่หางนะครับก็คือเก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปดแล้วก็เก้าเก้านะครับ มีด้วยกันสี่หางแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็คือตัวเดียวนะครับสูตรระยะสั้นคลิปที่ผ่านมา ห้าสามสองนะครับตัวนั้นตามสูตรมันจะได้ตัวนั้นนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้สมาชิกนะครับ สามตัวนะครับ สามตัวตรงๆนะครับอันนี้ตามสูตรนะถ้าสูตรไม่หลุดก็คือสามตัวตรงๆเลยนะครับ สิบหกหางก็ลองนำไปพิจารณานะครับลองไปคัดไปตัดลงอีกนะครับเผื่อใครอยากให้มันน้อยชุดลงมีสูตรดีๆ ได้สูตรตัวเองมีสูตร เดินดีอยู่แล้วนะครับก็นำเลขเด่นมาคัดอีกทีหนึ่งหรือจะนำสูตรดับมา ก็ได้นะครับเดี๋ยว ถ้าสูตรมันผ่านแล้วแอดจะเอาสูตร มาแจกนะครับเดี๋ยวจะเอาสูตรเนี่ย เอาสูตรหลักร้อยเนี่ยครับเอาสูตรหลักร้อยนี่แหละมาแจก สูตรเดินดีๆนี่แหละเดี๋ยวจะแบ่งกันปันแบ่งปันกันไปนะครับ <laughs> คลิปนี้อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าแอด เจ็บคอนิดหน่อยนะครับพูดเยอะไม่ค่อยได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ให้สมาชิกไว้ พิจารณานะครับ สามตัวบนนะครับก็ลองนำไปคัดนำไป อีกทีนะครับให้มันเหลือน้อยชุดนะครับ แอดก็มีมาฝากเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนเวลา ลงคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม <laughs>